สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เรื่องรูปหลายเหลี่ยม แต่เอ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ตัวอย่างที่หนึ่ง นัดใช้ผ้าสำเร็จ หุ้มขอบที่รองจาน รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ซึ่งแต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตร ห้า ชิ้น นัดต้องใช้ผ้าสำเร็จยาวอย่างน้อยเท่าใด โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาความยาวของผ้าสำเร็จที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้น แล้วโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ที่รองจานรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตร จำนวน ห้า ชิ้นนั่นเองค่ะ เราสามารถวาดรูป หกเหลี่ยมได้ดังนี้ สิ่งที่เราต้องหาหาความยาวของผ้าสำเร็จที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้น เรามาดูกันต่อเลย นำ ห้า คูณกับความยาวของผ้าที่ใช้หุ้มของที่รองจาน หนึ่ง ชิ้น ซึ่งความยาวของผ้าที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นจะเท่ากับ นำความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า โดยหาได้จากนำ หก คูณความยาวของด้านได้ดังนี้ ความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า เท่ากับ หก คูณความยาวของด้าน ความยาวของด้านที่เขาให้มาคือ สิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นใช้ผ้ายาว หก คูณ สิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ที่รองจาน ห้า ชิ้นใช้ผ้ายาว ห้า คูณด้วย เจ็ดสิบสอง เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร ดังนั้นนัดต้องใช้ผ้ายาวอย่างน้อย สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างที่สอง ช่างปูนตัดเส้นทองเหลืองเพื่อทำเป็นเส้นแบ่งแนวลายหินขัด ดังรูป ซึ่งเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าใด วิธีคิดจากรูปลายหินขัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกรูปมีเส้นแบ่งแนว หกคูณสี่ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เส้น ส่วนที่เหลือเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมหกรูป รูปละหนึ่งเส้น มีเส้นแบ่งแนวหกคูณด้วยหนึ่งได้เท่ากับ หก เส้น ดังนั้นลายหินขัดรูปนี้มีเส้นแบ่งแนวทั้งหมด ยี่สิบสี่ บวกด้วยหกได้เท่ากับ สามสิบ เส้น เนื่องจากเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อย สามสิบ คูณด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตัวอย่างของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ตัวอย่างที่หนึ่ง ช่างต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตร ด้วยกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ช่างจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อยกี่แผ่น โจทย์ถามหาอะไรนะ ถามหาจำนวนแผ่นกระเบื้องที่ใช้ โจทย์ให้พื้นที่ห้องสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตร กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบ เซนติเมตร วาดเป็นรูปได้ดังนี้ วิธีทำ นำพื้นที่ของพื้นห้องหารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องหนึ่งแผ่น ซึ่งพื้นที่ของกระเบื้องแต่ละแผ่นหาได้จากความยาวของเส้นทแยงมุม ยี่สิบ เซนติเมตร หรือ ศูนย์จุดสอง เมตร ดังนี้ค่ะ พื้นที่ของรูปเหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นฉากจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม กระเบื้องหนึ่งแผ่นมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ศูนย์จุดสอง แล้วก็คูณ ศูนย์จุดสอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตารางเมตร พื้นที่ของห้อง สี่สิบ ตารางเมตร จะต้องใช้กระเบื้อง สี่สิบ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้เท่ากับ สองพัน แผ่น ดังนั้นช่างจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อย สองพัน แผ่น ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีด้านที่ขนานกันยาว ยี่สิบ วา และ สามสิบ วา โดยด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน หนึ่งร้อย วา ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใด สามารถวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้ดังนี้ค่ะ วิธีคิด พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน เนื่องจากด้านที่ขนานกันห่างกัน สิบ วา แสดงว่าที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีความสูง สิบ วา ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบ คูณ ผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานซึ่งก็คือ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง ห้า เป็น สิบ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ ได้เท่ากับ ห้าสิบ ห้า คูณกับ ห้าสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ดังนั้นที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ตอบ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ตัวอย่างที่สาม สนั่นต้องการทำว่าวตัวหนึ่ง ตัวว่าวกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร เขาต้องใช้กระดาษทำว่าวตัวนี้ มีพื้นที่อย่างน้อยเท่าใด วิธีคิด เราสามารถวาดรูปตามโจทย์ได้ดังนี้ค่ะ ความกว้างและความยาวของตัวว่าวเป็นความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม กระดาษรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดสิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สอง หนึ่ง สอง สอง คูณสี่สิบแล้วได้แปดสิบ เหลือสี่สิบคูณกับหนึ่งร้อยได้เท่ากับ สี่พัน ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นสนั่นต้องใช้กระดาษทำว่าวตัวนี้ที่มีพื้นที่อย่างน้อย สี่พัน ตารางเซนติเมตร ตอบตอบ สี่พัน ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างที่สี่ กระดาษรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแต่ละด้านยาว สี่ เซนติเมตร ด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน เจ็ด เซนติเมตร ด้านหน้าของกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด เราสามารถวาดรูปได้ดังนี้ค่ะ วิธีคิดแบ่งรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันได้หกรูป แต่ละรูปมีฐานยาว สี่ เซนติเมตร เนื่องจากด้านที่ขนานกันของรูป หกเหลี่ยมห่างกัน เจ็ด เซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีความสูง เจ็ด หาร สอง เท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตร รูปหลายเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สามจุดห้า คูณ สี่ ได้เท่ากับ เจ็ด ตารางเซนติเมตรนั่นเอง แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมหกรูปจะมีพื้นที่ หก คูณด้วย เจ็ด ได้เท่ากับ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตร แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมหกรูปมีพื้นที่ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตร ตอบ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตร วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาของรูปหลายเหลี่ยม ไว้เจอกันใหม่หน่วยหน้านะคะ สวัสดีค่ะ